ดอกน้อยดอกใหญ่ ส่ำสิแกงผู้เดียวนี่ หน่อเดียวนี่ก็กินบ่เบิด สวัสดีครับผม วิถีบ้านนา นาทมชาแนล พบพ้อกันเช่นเก่าเช่นเคย มื้อนี้มาหาหน่อไม้ครับ เอาเกี้ยวมาเกาะเอาพร้อม หน่อใดสูงๆ รอเบิ่งเห็ดนำ เผื่อเห็ดออก เห็ดปวกว่านนี่แหละ มารอเบิ่ง เผื่อได้แกงใส่หน่อไม้ หน่อไม้ก็มีอยู่ พอมีอยู่ หาเกาะหาเล็มเอา โอ้ย เห็ดพี่น้องเอ้ย เห็ดปวกมันยังเหลืออยู่ ว่าแม่นมันหมดละ มันเหลืออยู่ เนี่ย เป็นจุ่มเลย ยังได้พอป่นอยู่ นี่ ยังได้พอป่นอยู่นี่ นี่ ดอกบักใหญ่เลย นี่ นี่ ทางนี้ก็มี นี่ นี่ก็มี ดอกบักใหญ่เลยครับผม ได้พอป่นอยู่ครับ เคลียร์เบิ่ง ที่เทิงนี่ก็มี อันนี้หน่อน้อยมัน ดอกน้อยมัน นี่ ที่เทิงนี่ นี่ ดอกน้อยมันกำลังขึ้นหลายๆ เต็มเลย จะเกิดหลายอยู่ครับ มันบ่ทันได้สอด พอได้แกงใส่หน่อไม้
อันนี้ขึ้นว่า ขึ้นเลย อันเดียว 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 อันเดียว
ดอกเงาขนาด
เคลียร์แล้วบ่น้ำมัน
โอ้
ตัวอื่นก็ออกมาอีก เห็นบ่ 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 จะเบิ่งของมันสิ คือขาขาว โอ้ นี่เป็นว่าหนู
ข้อยว่ามีคนมักม่วนเลย
ฟังฟัง
โอ้ย
นี่เรียกหลอดจริงๆ เนาะ
ม่อน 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 ม่อน
ม่อนเด้อ อันนี้ส่ำนี้ไง
พอได้แกง ทางนี้ก็มีพี่น้องเอ้ย นะ เอ้ย เป็นพืชเลย เดี๋ยว พุ้นน่ะ เป็นพืชเลย พุ้นน่ะ เอ้ย ดอกไม้ ดอกไม้ เป็นพืชเลยบาดนี้ มันกำลังขึ้นงามๆ เลย เก็บเอาก่อน อุ้ย เห็ดปวกพี่น้อง พุ้นน่ะ เกิดจนมันบานเลย
มันเจ้าที่มันออกมา
ดอกตุ่มๆ จังซี่นี่พอดีอยู่ แต่ว่ามันบานแล้วนี่ งามขนาด ทางในมีบ่
มี ข้างบนบ่ได้เห็น แต่ว่าดอกนี้เห็น เห็น พวกเดียวกันข้างบนเด้อ
พุ้นน่ะ โอ้ย พุ้นน่ะ กำลังบาน พุ้นน่ะ อยู่ในเงาไม้พุ้น กำลังขึ้นพุ้น พุ้นในเงาพุ้น
พุ้นน่ะ ตาเราเห็นน่ะ
เดี๋ยวส่องเบิ่งก่อน ถุงหั่นล่ะ ทางนี้หกตัวนี่ เข้าบ่ได้ นี่อยู่นี่เด้ ปาด ดกขนาด พี่น้อง พี่น้องเอ้ย พุ้นน่ะ ปาด ทางหลังอยู่ นี่นะ โอ้ย พุ้นน่ะ เกิดเต็มเลย โอ้ย ทางนอกก็พ้องกัน ทางนอกกอไผ่สิ แก่อยู่นำข่อยนี่ แก่อยู่นำข่อย ย่างพาขึ้นไหม ย่างออกให้หน้านี่ มาเบิ่งทางนอกพี่น้อง เมื่อกี้เหลียวออกมาเห็นอยู่ พี่น้องเอ้ย ปวกมัน ดอกมันไง พุ้น เอ้ย ทางในพุ้นยังคัก เดี๋ยวให้เบิ่งทางใน ทางนี้เข้าบ่ได้ นี่อยู่หม่องนี้ คักเลยพี่น้อง อยู่นี่ล่ะ เข้าบ่ได้ นี่นะพี่น้อง พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ เห็ดปวก โอ้ย เห็ดปวก เห็ดปวก ปวกออกพี่น้องเอ้ย คักละ คักละ เก็บเห็ดก่อนเด้อ มาชมผลงาน เห็ดปวก เห็ดปวกถุงหนึ่ง ไปแกงหนึ่งเลย อันนี้หน่อไม้ หน่อไม้ยังบ่ทันได้หลายอยู่ ได้แกงหนึ่ง เดี๋ยวจะไปหาตื่มอีกจักหน่อย หน่อใหญ่ๆ ก่อน ไปเผาซุป แซ่บอยู่ เดี๋ยวไปหาหน่อไม้ต่อครับผม เพิ่นน่ะ อยู่เรื่องในเลิกๆ พุ้น หน่อไม้เพิ่น ออกยากกะดอก น้ำหลายๆ
อันเพิ่นก็สิเฮ็ดเกี่ยวเนาะ ก็อันนี้เพิ่น อันนี้ก็ นี่ย่างสาวว่าสาวเอา นี่อีกบ่
บ่ โอ้ หน่อหนึ่ง โอ้ หน่อหนึ่ง โอ้ย ทางตา เหลียวเบิ่งแต่ทางหน้า ทางหลังบ่เหลียวเบิ่ง เด้หน้าเด้หลังอยู่ เลิกๆ พุ้น เมื่อก่อนหน่อไม้เพิ่นก็ได้ พุ้นน่ะ หน่อบักใหญ่ แต่ว่าอยู่เลิกๆ พุ้น เป็นตาเอาได้บ่ล่ะ อยู่เลิกปานใดเพิ่นคุมเอาเนาะ
มียาว สาวได้สาวเอา มีมือ มีมือยาว กลัวเลย
โอ้ย อ๋อ หน่อใหญ่ขนาด แกงหน่อเดียวก็เหลือกิน ฟันหน่อนี้ก่อน ได้ถุงพายหนึ่ง แต่หน่อเฮาเขียนเนี่ย ถุงพายหนึ่ง โอ้ หนักขนาด นี่เลย นี่ก็มีคือกัน หน่อบักใหญ่เลย ส่ำสิแกงผู้เดียวนี่ หน่อเดียวนี่ก็กินบ่เบิด หน่อหนึ่งกำลังสางออกมา สามหน่อ ไปเผาซุป พอแล้วครับผม ได้สองถุงพาย ภายในก็เต็ม เพราะว่าถือออกมาอีกห้าหกหน่อเต็มพอดี นี่กะต่านี่ก็มี มีเห็ดพร้อม ก็ไปทำบุญครับผม ก็ไปทำอาหารโรงครัว ทำบุญมื้ออื่น สำหรับคลิปนี้ได้จบไว้ส่ำนี้ครับผม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับเด้อ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับผม สวัสดีครับ